ลักษณะใบทุเรียน ที่เป็นโรคเชื้อราเป็นอย่างไรนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่องเชื้อรา นะครับ เยอะนะครับในแปลงของผมเองหรือว่าในแปลงของท่านท่านก็อาจจะเจอนะครับ เพราะว่า ช่วงปีนี้ได้ข่าวจากทางใต้แล้วก็ทางภาคตะวันออกนะครับ ว่า โรคเชื้อรานี่โหรุนแรงมากนะครับ ทางนู้นเขาเป็นกันเยอะ มากเลยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมีวิธีการสังเกตเบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่นะ อ่าบางบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าใบลักษณะนี้เนี่ยมันมาจาก สาเหตุอะไรนะครับ เราก็ควรที่จะไปดู ใบทุเรียนของเราแล้วก็ควรที่จะแยกแยะให้ออกนะครับ แล้วก็เลือกอ ยาเลือก สารมาใช้ให้มันเหมาะสมกับโรคนั้นๆนะครับอ่า อันดับแรกเลยนะครับ ที่เราเจอในแปลงส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมีอาการด้วยกันสองอย่างนะไอ้สามอย่างผมให้เป็นสามอย่างแล้วกัน อย่างแรกเลยนะครับ ใบมันจะเป็นใบไม่ไหม้ดวงดวงสีดำๆเหมือนลักษณะใบน้ำร้อนลวกนะครับอ่าอันนั้นก็คือเชื้อราเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะมาแยกประเภทให้นะครับ อันดับที่สองก็คือปลายใบเขาจะไหม้นะครับเป็นเอ่อไหม้เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลขาวๆอ่าอันนั้นก็เชื้อราเหมือนกันนะครับ อันดับที่สามก็คือเป็นจุดนะครับใบเป็นจุดๆนะครับ อันนั้นก็มาจากเชื้อราเหมือนกันนะ อ่า แล้วก็มีแถมไอ้พวกที่ถ้ามันเป็นเยอะๆแล้วมันก็จะมีพวกสปอร์เชื้อราให้เราเห็นเลยนะครับเป็นเป็นใยเส้นใยสีขาวๆหรือพวกราแป้งที่เป็นหลังใบมันจะเป็นสีขาวๆเป็นแป้งเป็นฝุ่นๆอันนั้นก็เชื้อราเหมือนกันนะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเริ่มต้นเลยครับ ข้อมูลที่ผมเอามาอธิบายเนี่ยเป็นข้อมูลของกรมวิชาการเกษตรนะที่เขาวิจัยออกมาแล้วนะครับเรื่องของโรคทุเรียนที่พบเจอบ่อยๆนะอ่านะครับโรคแรกเลยนะครับที่ ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับแล้วก็ ทำให้ใบเกิดอาการเป็นไหม้เป็นดวงกลมๆดำๆคล้ายๆน้ำร้อนลวกนะครับก็คือโรครากเน่าโคนเน่านะแต่โรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยคือเขาจะมีแผล มีน้ำเยิ้มๆออกจากลำต้นด้วยนะครับ ถ้าเราสังเกตในช่วงที่ต้นมันแห้งนะครับ มันจะเป็นแผล น้ำมันจะเยิ้มๆออกมานะครับมันจะเปียกๆอยู่ตาม ลำต้นตามกิ่งพวกนั้นนะครับ พวกนั้นน่ะคือรากเน่าโคนเน่านะครับแต่ลักษณะใบเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ชมนะคือ ตัวรากเน่าโคนเน่าเนี่ย มาจากเชื้อราตัวไฟทอปธอร่านะที่เขาเรียกกันว่าไฟท็อปไฟท็อปเนี่ยก็คือโรครากเน่าโคนเน่านั่นเองนะครับอ่า ตัวนี้เนี่ยเป็นสำคัญที่สุดนะเนื่องจากว่ามันทำให้ทุเรียนที่ทุเรียนเล็กเนี่ยตายได้เยอะเหมือนกันนะครับโรครากเน่าโคนเน่าคือถ้าเราไม่ได้สังเกตลำต้นนะก็ให้เราไปสังเกตที่ใบนะครับใบเขาจะเป็นไหม้กลมๆดำๆเหมือนเหมือนโดนน้ำร้อนลวกอะครับอย่างนั้นนะ อ่า ก็คือโรครากเน่าโคนเน่านะจากเชื้อราไฟทอปธอร่านะครับ อันดับถัดมานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ชมด้วยนะอ่าจะจะสังเกตเห็นได้ชัดนะครับมันจะ เป็นสีดำๆอยู่บนใบนะครับเป็นไหม้ๆนะครับอ่า นะดูจากรูปนะครับ อ่า อันดับที่สองนะครับก็คืออ่าตัว โรคใบติดหรือโรคใบไหม้นะครับลักษณะใบจะคล้ายๆกันกับโรครากเน่าโคนเน่านะแต่ว่าใบโรคอาการใบไหม้เนี่ยที่มาจากเชื้อราไลซอก โทเนียเนี่ยก็คือเชื้อราไลซอกโทเนียนะ คือถ้าเป็นใบไหม้หรือใบติดเนี่ย มันจะ ลุกลามไปหลายๆใบนะครับที่เขาเรียกว่าใบติดเพราะว่ามันติดต่อกันหลายๆใบนั่นเองนะครับมันจะเป็นเหมือนน้ำร้อนลวกอ่ะแต่มันจะเป็นหลายๆใบนะครับคือใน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 อยู่ใกล้ๆกันในละแวกใกล้เคียงกันเนี่ยเขาจะเป็นกันเยอะนะครับอ่าแผลมันจะเหมือนน้ำร้อนลวกคล้ายๆกับของอ่ารากเน่าโคนเน่าหรือของไฟท็อปนะอ่านะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ชมนะครับแต่โรคอ่า ใบไหม้หรือใบติดเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะลุกลามได้รวดเร็วนะครับคือมันจะลุกลามได้เร็วมากนะครับจากจากหนึ่งใบเป็นสองใบเป็นสามใบอย่างนั้นถ้า เจอปริมาณเยอะๆนะครับแสดงว่าเป็นใบติดใบไหม้นะแต่ถ้าเจอใบสองใบแรกๆเนี่ยอาจจะมาจากโรครากเน่าโคนเน่าซึ่งรากเน่าโคนเน่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็ต้องไปดูแผลที่ลำต้นประกอบด้วยนะอ่านะครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเจอเยอะนะอ่านะครับ โรคใบติดใบไหม้นะครับผ่านมาคือไอตัวราสีชมพูนะครับราสีชมพูนี่ก็อาจจะ อาการมันจะออกที่พวกกิ่งนะครับ กิ่งมันจะเป็นเชื้อราสีขาวๆอยู่ตามกิ่งนะมันจะขาวอยู่นะครับดูตามรูปที่ผมขึ้นให้นะครับตัวนี้เนี่ย ราสีชมพูเนี่ย หรือ ถ้าทั่วทั่วไปเขาเรียกฟิวซาเรียมนะครับอ่าฟิวซาเรียมแต่ ในของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเป็นเป็น อ่า คอตีเซียมนะครับอ่าเป็นเชื้อราคอตีเซียมนะครับหรือผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นชื่อเรียกตัวเดียวกันหรือเปล่านะเพราะว่าผมดูข้อมูลจากหลายๆที่เนี่ยส่วนมากเขาจะเรียกว่าเป็นฟิวซาเรียมกันนะแต่ในของอ่า กรมวิชาการเกษตรเนี่ยเป็นคอติเซียมนะครับมันอาจจะเป็นตัวเดียวกันนะนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าลักษณะนี้ก็คือให้เห็นได้ชัดเลยนะครับ คือที่เขาเรียกราสีชมพูเนี่ยคือถ้าเขาเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเขาโตเต็มที่แล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีนะครับจากสีขาวๆนะกลายเป็นออกสีชมพูครีมครีมนะครับ อ่าเขาจะ มันจะระบาดในช่วงฤดูฝนเหมือนกันนะอ่านะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็จะเป็นโรคลาแป้งนะอย่างที่ผมบอกไปลาแป้งก็จะอ่าอยู่หลังใบนะครับเป็นผงสีขาวๆอยู่หลังใบทุเรียนนะอ่าลาแป้งนะครับอันนั้นก็มาจากเชื้อราเหมือนกันนะครับชื่อว่าเชื้อราออยเดียมนะครับเชื้อราออยเดียมเหมือนกันนะครับก็ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็น ใบจุดใบไหม้นะครับ หรือว่าตัว แอนแทรคโนสนะครับจากเชื้อราตัวแอนแทรคโนสนะครับไอตัวเนี้ย ที่ หลายๆท่านมักจะเจอกันนะครับอ่าแอนแทรคโนสเนี่ยคือพวกนี้เนี่ยมันสามารถมาได้ทั้ง ลมทั้ง มากับฝนมากับน้ำนะครับ มากับลมก็ได้นะตัวแอนแทรคโนสนี่นะครับ ซึ่ง จะเจอกันบ่อยมากนะแอนแทรคโนสเนี่ยผมผมคิดว่าเจอเยอะบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นอาการใบติดใบไหม้หรืออาการใบ ใบน้ำร้อนลวกเนี่ยอาจจะเจอน้อยนะครับ แต่ว่าแอนแทรคโนสเนี่ยท่านจะเจอบ่อยแน่นอนนะครับ คือปลายใบมันจะไม่ไหม้นะครับ เป็นสีออกน้ำตาลออกขาวๆนะครับอ่าก็คือจริงๆแล้วไอ้ตัวแอนแทรคโนสเนี่ยเป็นเชื้อราส่วนมากเนี่ยเขาจะเข้ามาทำลายซ้ำนะครับ เนื่องจากว่าใบมันจะเริ่มไหม้มาก่อนอาจจะอาจจะใบเริ่มไหม้มาจากระบบรากเขาเสียนะครับ ระบบรากเขาเสียรากเขาเริ่มอ่ารากเขาเริ่มเน่าอ่ะพอรากเริ่มเน่าปั๊บปลายใบมันก็จะไหม้ตามไปด้วยนะครับ แล้วพวกเชื้อราพวกแอนแทรคโนสพวกนี้ก็จะเข้ามาทำลายซ้ำนะอ่า นะครับ แอนแทรคโนสนี่จะเจอเยอะนะแอนแทรคโนสเนี่ยมันจะมีในพืชหลายๆชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นพวกพริกพวก อ่าต้นฝรั่งต้นผลไม้อย่างอื่นเนี่ยส่วนมากจะเจอแอนแทรคโนสเป็นหลักเพราะว่าแอนแทรคโนสเนี่ยมันมากับทางอย่างที่ผมบอกนะครับมันมากับทางลมก็ได้มันมากับทางน้ำก็ได้นะครับแต่พวกไฟทอปธอร่าพวกราสีชมพูพวกนี้เนี่ยมันก็มันก็กระจายได้เหมือนกันนะ อ่านะครับ อ่ามันจะเป็นแผลไม่ไหม้ปลายใบนะครับขอบขอบใบประมาณนั้นนะครับพวกแอนแทรคโนสนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโรคใบจุดนะครับอ่าโรคนี้เนี่ย ก็คิดว่าเจอกันเยอะเหมือนกันนะครับต้นทุเรียนปลูกใหม่เนี่ยส่วนมากจะเจอเลยนะครับโรคใบจุดนะมันจะเป็นจุดสีกลมๆเล็กๆนะครับอ่ามันจะไม่ไหม้ขอบสีน้ำตาลตรงกลางจุดเนี่ยมันจะเป็นสีขาวๆครับมันจะเป็นสีขาวๆ อ่า โรคใบจุดเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะไม่ค่อยส่งผลกระทบกับต้นทุเรียนเท่าไหร่นะอ่าคือสมมุติว่าอ่าถ้าเราเห็นแล้วเราป้องกันไว้ได้ทันเนี่ยใบทุเรียนเขาก็จะไม่ร่วงนะครับการสะสมอาหารก็ยังยังมีอยู่นะพอเราป้องถ้าเราป้องกันได้เนี่ยการแตกยอดชุดใหม่ออกมาเขาก็จะหายไปนะครับมันมันไม่ได้ส่งผลกระทบมากนะครับบางท่านอาจจะวิตกกังวลนะครับไปเห็นว่าใบทุเรียนมันเป็นจุดๆๆนะก็คือเราก็พยายามป้องกันไปตลอดครับเพราะว่าอย่างพวกแอนแทรคโนสพวกใบจุดพวกนี้มัน มันเจอได้บ่อยครับมันเจอได้บ่อยในต้นทุเรียนปลูกใหม่หรือในแปลงทุเรียนเนี่ยมันเจอได้บ่อยมากนะครับอ่าส่วนวิธีการดูแลเดี๋ยวผมจะอธิบายสรุปให้ฟังท้ายคลิปนะครับ ถัดมาก็คือใบจุด สนิมหรือใบจุดสาหร่ายนะครับตัวนี้เนี่ย เจอเยอะเหมือนกันนะครับเจอเยอะเจอบ่อยเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้มาจากเชื้อรานะมันมาจากตัวสาหร่ายสีเขียวนะครับสาหร่ายสีเขียวซึ่งไอตัวสาหร่ายเนี่ยมันก็จะไป เกิดอยู่ที่บนใบ ทุเรียนนะครับใบเขาก็จะกลายเป็นจุดสีออกสีเหมือนสนิมอะสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับหรือถ้าเราเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ย มันจะเป็นขุยขุยขุยคล้ายๆกำมะหยี่นูนๆออกมานะครับจากใบเนี่ยนูนๆออกมาเลยเป็นเหมือนสาหร่ายนะครับตัวนั้นเนี่ยก็คือใบจุดสาหร่ายนะ แล้วตัวสุดท้ายก็เป็นราดำนะครับราดำเนี่ยก็คือเอ่อ เป็นผลพวงมาจากที่เราอาจจะให้เราให้อาหารทางใบเขาเยอะเกินไปนะครับแล้วอาหารเขาเหลือนะพวกราดำพวกนี้ก็จะเข้ามา กินอาหารที่เหลือนั้นนะครับราดำเนี่ยไม่ได้ร้ายแรงนะครับไม่ได้มีผลร้ายแรงกับทุเรียนนะถ้าเราเห็นถ้าเราเจอราดำนะครับเรามีการป้องกัน หรือเราอาจจะลดปริมาณปุ๋ยทางใบลงนะครับเพื่อที่จะให้เขาใช้ให้มันหมดนะครับคือถ้าเราเจอราดำเนี่ยแสดงว่าปุ๋ยทางใบเราอาจจะพ่นเยอะไปนะครับให้เราลดปริมาณลงนะ อ่าราดำเขาก็จะหายไปได้นะครับแล้วก็ เราก็ใช้อ่าการป้องกันเอานะครับทีนี้ มาถึงวิธีอ่ามาถึง ตัวยานะครับที่ผมใช้ ในการ ป้องกัน โรคเชื้อราต่างๆนะครับมามาถึงตัวยานะตัวยาเนี่ย ถ้าเป็นนางทางชีวพันธุ์นะทางชีวภาพเนี่ย ส่วนมากจะเป็นไตโคเดอร์มานะครับอ่าไตโคเดอร์มาเนี่ยก็คือจะใช้ ครอบคลุมได้เลยคือเขาจะไปกำจัดเชื้อราร้ายนะครับเชื้อราไม่ดีนั่นเองนะครับแต่ในแปลงผมเนี่ยไตโคเดอร์มาเนี่ยผมจะใช้ฉีดดินนะ ฉีดทางดินนะครับส่วนเคมีเนี่ยผมจะใช้ป้องกันทางใบนะครับผมจะใช้ป้องกันทางใบเคมีเนี่ยผมใช้ฉีดที่ใบนะครับฉีดที่ต้นฉีดที่กิ่งนะครับแต่ไตโคเดอร์มาเนี่ยผมจะใช้ฉีดดินนะ ถามว่าแล้วเราใช้เคมีกับไตโคเดอร์มาเนี่ยมันตายไหมมันก็มีตายนะครับแต่ว่าเราควรเว้นระยะไว้บ้างนะครับอย่างถ้าเราฉีดพ่นไตโคเดอร์มาไปแล้วก็ควรเว้นสักเจ็ดวันนะครับเพื่อที่จะ ให้ไตโคเดอร์มาเขาเนี่ยเจริญเติบโตในดินของเราอะนะแล้วก็ค่อยอาจจะเจ็ดวันไปใช้เคมีนะครับอ่ามันก็มีหยดบ้างนะครับมันก็มีตายไปบ้างไตโคเดอร์มานะครับแต่ว่า เรารักษาส่วนใหญ่เขาให้ได้แค่นั้นเองนะครับ ส่วน เคมีที่ผมใช้นะ เมทาเล็กซิลนะครับเฮกซะโคนาโซนนะ แล้วก็ตัวควินโทซินนะครับอ่าผมจะใช้อยู่สามตัวนี้นะคือคือเขาจะครอบคลุมอ่าเรื่องโรคเชื้อราแทบจะทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท็อปนะครับเป็นฟิวซาเรียมเป็น ใบไหม้ไลซ็อกโทเนียนะครับเอนเทคโนส โพมอฟฟิตนะครับใบจุดนะครับอ่าพวกนี้เนี่ยจะจะจะควบคุมเลยนะครับจะควบคุมเลยส่วน อ่าขออนุญาตนะครับ ส่วนใบจุดสาหร่ายที่ผมบอกว่าเป็นมาจากสาหร่ายสีเขียวนะมันไม่ใช่มาจากเชื้อรานะตัวนี้เนี่ย copper oxychloride นะครับช่วยได้นะ copper copper oxychloride เนี่ย ช่วยได้นะครับคือในแปลงผมผมก็จะใช้อยู่แล้วนะคือของผมจะใช้ทั้ง copper oxychloride แล้วก็ copper hydroxide นะครับเขาจะผสมกันมาเลยนะอ่าอันนี้คือตัวยาที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ มือใหม่ที่ปลูกทุเรียนทุกท่านนะครับขอบคุณที่รับชมครับ